สวัสดีครับผม ผมชื่อนายพัชรพลเจริญพุทธงาม ชื่อเล่น ชื่อ ยนต์ สุริยนต์หนานกัว อายุ สามสิบเจ็ด ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร อยู่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาแนะนำตัวต้องการแสดงรับบท บทพ่อนักธุรกิจ สนุกสนานเฮฮาเฮฮาตลก ครับผม ความสามารถพิเศษสามารถแสดงละครแสดงหนังในทั้งแสดงได้ทั้งบทพูดและไม่มีบทพูด ครับผม ตามตัวอย่างครับแสดงได้ทั้งบทแอคชั่น หนังแอคชั่น ท่าไอ้เรื่องตั๊กแตนครับผมแสดงได้ทั้งบทตลก สนุกสนานเฮฮา แสดงได้ทั้งเป็นคนเอ๋อคนไม่เต็ม แสดงได้ทั้งบทสนุกสนานเฮฮาตลกนะครับผมสวัสดีครับผม